สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ Super Comment by Supersamart ครับผมต้องบอกว่าเป็นข่าวใหญ่ที่ช็อกแฟนฟุตบอลอาเซียนกันอย่างมากครับโดยเฉพาะแฟนฟุตบอลจากเวียดนามเมื่อกุนซือใหญ่ของพวกเขาปาร์คฮังซอหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติเวียดนามประกาศยุติบทบาทกุนซือใหญ่ทัพดาวทองโดยประกาศอย่างชัดเจนว่าการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียน 2022 ที่จะถึงนี้จะเป็นรายการสุดท้ายของเขาในฐานะกุนซือใหญ่ทีมชาติเวียดนามซึ่งภายหลังจากแฟนฟุตบอลเวียดนามได้ทราบข่าวนี้ครับต้องบอกเลยว่าหลายคนช็อกไปตามๆกันครับมีบางคนบอกว่าอ่านข่าวไปก็ร้องไห้ไปแล้วก็บอกว่าจะมีโค้ชคนไหนที่จะทำผลงานได้ดีเท่าปาร์คฮังซอ บางคนก็บอกว่ายุคเศร้าของเวียดนามกำลังจะมาถึงหลายคนก็บอกว่าทำไมคุณไม่ทำให้เวียดนามไปฟุตบอลโลกก่อนแล้วค่อยลาออกและบางคนก็บอกว่าเขาคนนี้แหละที่ทำให้โค้ชของอาเซียนหลายคนต้องถูกไล่ออกอย่างไรดีเราไปฟังคอมเมนต์กันแบบเต็มๆกันเลยครับฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกริ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับเมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับคอมเมนต์จากชาวเวียดนามภายหลังที่รู้ว่าโค้ชปาร์คฮังซอกุนซือใหญ่ของเขาจะลาออกจากตำแหน่งไปฟังกันเลยครับ มาเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์แรกครับคอมเมนต์แรกเขาบอกว่ารู้สึกเศร้าอย่างสุดที่จะพรรณนาเมื่อปาร์คฮังซอออกจากทีมชาติของพวกเราสำหรับเวียดนามแล้วเขาเนี่ยเป็นตำนานหวังว่าโค้ชคนต่อไปจะสืบทอดรากฐานที่ผ่านมาของเขาได้ขอบคุณปาร์คมากๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมต้องอำลาละปาร์คในเมื่อนายยังมีภารกิจพาเวียดนามไปฟุตบอลโลก 2026 เอเชียของเราเนี่ยมี 8.5 ที่นั่งกันเลยนะขอให้สมาคมฟุตบอลของเวียดนามเนี่ยคิดใหม่อีกครั้งนะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอบคุณมิสเตอร์ปาร์คมากๆสิ่งที่คุณทำกับฟุตบอลเวียดนามนั้นมันยอดเยี่ยมมากหวังว่าสมาคมฟุตบอลของเวียดนามจะหาผู้สืบทอดที่เหมาะสมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า AFF Cup 2022 จะเป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายของมิสเตอร์ปาร์คดังนั้นผู้เล่นของเราเนี่ยต้องทำให้ดีที่สุดคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอบคุณปาร์คมากๆกับสิ่งดีๆที่คุณทำกับฟุตบอลของเวียดนามใช่ที่สุดครับผมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าวันที่แฟนบอลเวียดนามกังวลมาถึงแล้วไม่มีปาร์ตี้ไหนที่จะไม่เลิกลาอันนี้ถูกต้องที่สุดครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจากนั้นเขาจะเป็นโค้ชให้กับบางประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หมายถึงทีมไหนครับเนี่ยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าลาก่อนหนึ่งอนุสาวรีย์ของเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า กังวลนะแต่ต้องยอมรับความจริงเราอาจจะอยู่ในช่วงของวิกฤตเล็กน้อยแต่มันก็จะคลี่คลายได้ในไม่ช้า ก็ต้องลองดูกันต่อไปนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแล้วหลังจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นขอบคุณที่ทำทุกอย่างเพื่อฟุตบอลเวียดนามนะนายปาร์คคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันยังจำวินาทีแรกได้เลยกับข่าวโค้ชปาร์คที่เขาจะมาทำฟุตบอลให้กับเวียดนามตอนนั้นฉันค่อนข้างจะประเมินเขาต่ำมากไม่คาดคิดเลยว่าเขาเนี่ยจะนำความรู้สึกดีๆมากมายมาสู่ฟุตบอลเวียดนามอันนี้ต้องยอมรับว่าโค้ชปาร์คนี่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายุคเศร้าของพวกเราเนี่ยชาวเวียดนามกำลังจะมาถึงแล้วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเสียใจมากที่ฉันได้ยินข่าวนี้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอ่านข่าวนี้แล้วนะฉันรู้สึกช็อกจริงๆเมื่อเราเนี่ยจะไม่มีข่าวอีกแล้วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเขานี่แหละคืออนุสาวรีย์ของฟุตบอลเวียดนามอันดับหนึ่งตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเขาเนี่ยเสียใจมากแต่สุดท้ายก็ต้องบอกลานายปาของพวกเรา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่ทำเพื่อฟุตบอลเวียดนามนะนายปาร์คคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่แหละมันคือข่าวเศร้าของวันนี้เลยเพราะฉันอ่านข่าวนี้นะฉันร้องไห้หนักมากขอบคุณจากใจชาวเกาหลีใต้ที่อุทิศเพื่อความสุขและการพัฒนาของฟุตบอลเวียดนามความรุ่งโรจน์ของฟุตบอลเวียดนามในวันนี้ก็เป็นผลงานอันยิ่งใหญ่ของเขาขอให้ครอบครัวและตัวเขามีความสุขและมีสุขภาพแข็งแรงพวกเราชาวเวียดนามจะจดจำเขาตลอดไปคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอินโดและประเทศไทยเนี่ยจะมีความสุขมากๆเมื่อได้รับข่าวนี้ส่วนแฟนฟุตบอลของเวียดนามจะเศร้ามากสำหรับข่าวนี้และจะสับสนว่าจะเป็นยังไงต่อไปเมื่อไม่มีนายปาร์คอยู่แล้วทำไมต้องคิดว่าไทยและอินโดต้องเป็นอย่างนั้นด้วยล่ะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเสียใจครั้งยิ่งใหญ่ของฟุตบอลเวียดนามกันเลยทีเดียวคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันยังรอคอยที่จะให้โค้ชปาร์คขยายสัญญากับเวียดนามต่อไปเพื่อทำทีมของเราอย่างต่อเนื่องคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าความกดดันต่อไปเนี่ยคือผู้ที่มาสืบทอดตำแหน่งของนายปาร์คคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากเกินไป คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายุคสวยงามของฟุตบอลเวียดนามของพวกเราเนี่ยมันกำลังจะสิ้นสุดลงอย่าเพิ่งยอมแพ้สิครับแฟนฟุตบอลเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในที่สุดวันนี้ก็มาถึงจนได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันขอขอบคุณที่ทำทีมเวียดนามมาสู่ท็อป 100 ของฟีฟ่า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเขาทำให้โค้ชเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายคนนะถึงกับต้องถูกไล่ออกและข่าวนี้มันคือข่าวเศร้าสำหรับแฟนฟุตบอลเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากังวลไม่รู้ว่าจะมีโค้ชคนไหนเนี่ยที่จะมาสานต่อผลงานต่อจากโค้ชปาร์คและผลงานจะเหมือนเขาหรือไม่คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสำหรับฉันนี่เป็นข่าวร้ายที่สุดสำหรับปีนี้เลยรู้สึกเหมือนฉันกำลังสูญเสียบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ออกไปและกำลังสงสัยว่าหลังจากบอลถ้วยนี้ควรจะดูบอลอีกหรือไม่ ก็ต้องดูต่อไปเชียร์กันต่อไปนะครับแฟนเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอบคุณภายใต้การทำทีมของโค้ชปาร์คเนี่ยเวียดนามมีผลงานดีกว่าแต่ก่อนมากมายภายหลังจากเสียประตูก่อนพวกเขาก็ยังสามารถพลิกสถานการณ์ได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการตัดสินใจที่ชาญฉลาดเมื่อเขาอยู่จุดสูงสุดของฟุตบอลเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าพวกเราอยากเป็นราชาแห่งเอเชียอาคเนย์พวกเราเนี่ยต้องรักษานายปาร์คไว้ให้ได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหลังจากนี้ก็คงต้องเตรียมนั่งดูแต่สุดท้ายก็กลัวแพ้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจะมีโค้ชจากเกาหลีอีกคนที่จะมาแทนเขาผมเองก็อยากรู้เหลือเกินครับว่าเป็นใครคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโค้ชคนต่อไปเนี่ยมันจะกดดันมากเกินไปสำหรับคนที่มาทดแทนนายปาร์คคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแล้วใครล่ะที่จะมาแทนนายปาร์คของพวกเราได้เรียบร้อยนะครับผมคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลเวียดนามภายหลังจากที่พวกเขาได้ทราบข่าวว่าโค้ชปาร์คฮังซอของพวกเขาหรือที่เรียกว่าโค้ชที่พลิกประวัติศาสตร์ของฟุตบอลเวียดนามเลยก็ได้ครับเมื่อเจ้าตัวมีการยืนยันอย่างชัดเจนว่าจะไม่มีการต่อสัญญาให้กับสมาคมฟุตบอลเวียดนามภายหลังจากที่เจ้าตัวคุมทีมชาติเวียดนามมาเป็นระยะเวลา 5 ปีพาเวียดนามประสบความสำเร็จอย่างมากมายอาทิเช่นเข้ารอบ 12 ทีมสุดท้ายคัดฟุตบอลโลกโซนเอเชียพาเวียดนามเป็นทีมอันดับหนึ่งของอาเซียน ranking ฟีฟ่าคว้ารองแชมป์เอเชีย U23 เมื่อปี 2018 คว้าแชมป์อาเซียนครับ 2018 และก็คว้าแชมป์ซีเกม 2 สมัยครับก็คือ 2019 และก็ 2021 โดยปัจจุบันเจ้าตัวอายุ 65 ปีครับแต่อย่างไรแอดต้องขอปรบมือดังๆให้กับปาร์คฮังซอกับผลงานที่ยอดเยี่ยมของเขาจริงๆครับแต่อย่างไรครับเวียดนามกับไทยของเราก็ต้องแข่งขันกันต่อไปครับฝากแฟนฟุตบอลชาวไทยอย่าลืมส่งกำลังใจกับทัพช้างศึกของพวกเรากันต่อไปนะครับผมทัพช้างศึกสู้ๆวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม